เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเอามิมนะครับผม
บ่ได้อยู่ในหลุม บ่อยู่ในหลุม
เดี๋ยวตอนนี้เตรียมอุปกรณ์นะครับนี่ พอดีไปเห็นไว้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเอานะครับมื้อนี้สิพาไปเอามิม เป็นนี่เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับนี่ อุปกรณ์การหามิมนะครับผม นี่ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับนี่ นี่ <laughs> ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่นี่ครับอุปกรณ์หามิมเดี๋ยวคอยไปเจอกันอยู่ ตรงเอามิมดีกว่าไปไปเบิ่งกันครับผม ตอนนี้เจอแล้วนะครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ โอเคนะครับนี่ตอนนี้เห็น
ลืมที่แล้วครับ แล้วคืออย่างเร็วอะ
ครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งด่างครับสวยๆนะครับ
มาส้นตีน
บ่หอดวะ
ใช่ปะอืม มาแล้วด่างที่สอง
เงาก็ได้ รังนี้หน่อย
อู
ผม
้
ผมหัวน้ำนะครับอย่างใหญ่นะครับ
เก็บไปกินเอง
นี่ครับหัวน้ำอย่างดีนะครับ
งานกินอ่ะ
เจอดังเจอดังยังหน่อยอยู่ ไปลุยต่อครับ ยังจะหาต่อนะครับ ใส่สองด่างแล้วนะครับสะสมไว้สองด่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอีกนะครับ
ไปจนมันได้ ไป มันเดียว ไป มันเป็นผม
ตัดลงไหนอ่ะ
แม่นได้แล้วได้แล้ว
เอามาเอามานี่ ได้อีกแล้วหนึ่งด่าง นี่สวยๆนะครับ ตอนนี้ได้เท่าไรได้สี่ด่างอ่ะ โอเคครับผม
ข้างห้อง
<laughs>